จะถูกจะแพงนะครับก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ปล่อยหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กสีแดงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะแผงเรือนไมล์จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับผมนะใส่ตะกร้า เรียบร้อยเลยนะครับผมนะเนี่ยสีแดงนี่สวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ วันนี้ก็ปล่อยหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว ล้อแม็กนะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เนี่ยคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ ใส่ตะกร้าหน้านะครับแล้วก็ ลองเครื่องนะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ สโลแกนนะฮะจะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนนี่ สีนี้ถูกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าสีแดงทั้งคันนะครับผมนะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นลายปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมนะ เพราะว่าคันนี้รถผลิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะพฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะขายได้แล้วนะครับนี่ฮะตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัว สาม ที เอช นะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะถ้าเป็นก่อนนี้ก็จะเป็นตัว สี่ ที เอช นะตัวนี้จะเป็น สาม ที เอช ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ แผงเรือนไมล์นะครับนี่ฮะ ตัวใหม่นี่แผงเรือนไมล์สีแดงนะครับนี่ฮะ ก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะกับ สองพันยี่สิบสี่ ก็แตกต่างกันแค่แผงเรือนไมล์นะครับกับลายยางนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับพี่ๆหลายท่านนะสอบถามเข้ามานะครับว่าเราจะดูตรงไหนนะครับว่าตัวไหนตัวเก่าตัวใหม่นะครับ จริงๆแล้วนะครับตัวนี้นะฮะกับตัว สองพันยี่สิบสาม นี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่ตรงนี้ครับ ก็คือตัวก่อนจะเป็นแผงเรือนไมล์สีฟ้านะครับตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นแผงเรือนไมล์สีแดงนะฮะส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมนะฮะ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนี่ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับคันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่าย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนี่ รวมทะเบียนนะฮะรวมพรบนะฮะแล้วก็โอนให้พร้อมนะครับรอรับคู่มือประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับทางร้านทำให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับแต่ว่าครั้งแรกนี่ทางร้านจดทะเบียนให้นี่เป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะ เนี่ยสวยนะครับสีนี้สวยนะครับคันนี้ก็ อุ่นเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับอันนี้ก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าร้อยหนึ่งนะครับผมนะ นี่ฮะแผงเรือนไมล์สีแดงนี่เข้ากับสีแดงนี่สวยนะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงเงานะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะสายเร่งก็แบบสองสายนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงด้านนะครับนี่ฮะตรงนี้แดงด้านนะครับส่วนข้างหน้านี้จะเป็นแดงเงานะครับ นี่นะสวยนะครับสำหรับล้อแม็กตัวใหม่นะครับสวยมากนะครับแล้วก็ลายยางตัวใหม่นะครับนี่ฮะลายยางตัวใหม่นะฮะตัวใหม่นี่จะใช้ยางของดูโรนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นี่จะใช้ลายยางของวีระเบอร์นะครับ แต่ว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นไม้แดงตัวนี้ก็จะมียางของวีระเบอร์มาเหมือนกันนะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ซื้อรถหนึ่งร้อยสิบนะครับถ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็แผงเรือนไม้สีแดงนะฮะถ้าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแผงเรือนไม้สีฟ้านะครับผมนะ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าเรียบร้อยเลยนะครับตะกร้าหน้านี่ต้องซื้อใส่นะครับของเราไม่ได้แถมนะครับเพราะว่าราคาเงินสดนี่เราปรับลงนะฮะตะกร้าหน้านี่สองร้อยหกบาทนะครับสำหรับของแท้เลยนะครับ สวยนะครับคันนี้สวยมากนะครับผมว่าสีแดงนี่สวยนะจะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนก็สีนี้จัดเลยนะถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะสาย Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เพราะว่าข้างหลังนี่ยางเขาใหญ่นะครับนี่ ยางใหญ่มากนะครับ ขนาดยางนี่แปดสิบทับเก้าสิบนะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะหรือว่า สองจุดเจ็ดห้า นะครับนี่ขนาดยาง ตัวนี้ก็จะเป็นระบบยางในอยู่นะครับผมนะยังไม่เป็นแบบเรเดียนนะครับผมนะ เนี่ยลายยางของดูโรสวยนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับคันนี้ก็อุ่นเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับรถใหม่นี่เราก็จะลองเครื่องนะประมาณสิบห้านาทีนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลายนะครับ ลายสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า ไฟหน้านี่ แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบนะตัวล้อแม็กมีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับสีขาวแดงแล้วก็สีดำแดงนะครับส่วนอันนี้ปล่อยก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เนี่ยสวยนะครับสีแดง แดงทั้งคันเลยนะครับผมนะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายหลายๆท่านนะฮะ คอมเมนต์เข้ามานะฮะหรือว่าจะโทรมาสอบถามว่าร้านของเราอยู่ที่ไหนนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับแต่ว่า เงินสดนี่เราจดทะเบียนให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับครั้งแรกก็จดทะเบียนให้ก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ ก็ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นถังนะฮะถังนี้จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบนะฮะแล้วก็ U-Box ฮะ U-Box ไม่ใหญ่นะครับใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่จะไม่มีของแถมนะครับนี่ฮะจะไม่มีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ ไขควงนะเขาจะไม่แถมมานะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆซื้อไปนะครับทำไมเครื่องมือไม่มีนะเขาไม่ได้แถมนะครับถ้าเป็นตัวไม้สีแดงนะครับถ้าเป็นไม้สีน้ำเงินเขาแถมมานะฮะไม้สีแดงไม่ได้แถมนะครับส่วนการรับประกันก็นี่ฮะตามสมุดรับประกันเลยนะครับรับประกันทั้งคันสามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะระบบหัวฉีดก็ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับนี่ฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่ว่าเคยซื้อนะครับหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ นี่สวยนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะตรงนี้จะเป็นฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะตรงนี้จะเป็น โครเมียมนะนี่ฮะสวยนะครับจับไม่ร้อนนะครับแต่ว่าถ้าท่อข้างในนี่จะร้อนนะฮะอันนี้ก็ป้องกันนะครับเวลา เราเอาขานะครับก็จะโดนตัวนี้ก่อนนะจะไม่โดนท่อนะจะไม่ร้อนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดมิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะเครื่องเงียบนะครับนี่ฮะ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ เครื่องเงียบแล้วก็ใช้ดีนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบนะเพราะว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ